ยอดนะครับพุ่งเพื่อนใช่จุดนี้มีน้ำ้างบอ่อปลาดานมันเริ่มโดกเลยตามเองโดย อยู่บอนี้มีอีกหนึ่งจุด Yeah. ข้างเลยหัวไหโอ้โหาโรธรรมดาเส์ถึงมู่บ้านพี่น้องเ้ยทางโคตรโทษเลย อดแคบบ้านเขาเลยย่อยตัดยอดแคบบ้านเขาเลยอย่างนี้ผมพ่อเท่าไหร่ร้อยเมตรก็พอละยอดทีบบ้านเขาแล้ววะเนี่โอ้โหคกระแพงเขาเฮ็ดคักกันเลยจะไม่ดีๆีว่าอ้าเฮิดง่ายงายมาเลย พุ่งเขือนชิด่งหน้านี่จะท่งหน้าวไะไดชเดชนะแับเขาพุ่งเขือนไส้สองฝ่าข้างทางในอโอ้พุ่งหน้าเขาเขียวกุ๊บเดี๋ยวไปป้าต่อฝ่าเรือเงียบๆครับคุณฝนตกฝ่าเรือ้านน้ำเล็บเดี๋ยวไปเมืองวิราบุรีแขวงสระเทพ เผิ่อหล่ออานี่ยังมุ่งโดยไม่แปนอยู่เพื่องส่งเล้าดังเดิมแตกแต่เก่าแต่กี้ร์นี่มีพวกเฮียนน้ำู่บ้านไหมพวกเฮียนปฐมสมบูรณ์บ้านน้ำเล็บแตกแต่ปหนึ่งฮอดปา่าาและคันบาปฐมสมบูรณ์ล่ะประ,ม,ลละออมาณนั้นยอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะจอดรถอยู่แถวนี้ อา้าวตบรรยากาศพานุวาลฝนกระชิตกพี่น้องเอ้ยมีหนึ่งแยกสองแยกสามแยกสี่แยกทางไหนโอ้ปลางาหลายเนาะกินยาเซลซียลโอ้ กะทักไทยสบายดีสวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องของบารลัดมื่อนี้เดินทางมาห้อดหมูม่บ้านน้ำเลบเมืองวิละบุรีแขวง,งสรนครเขตเนาะพาทุกคนมาเบ่งวิถีชีวิตวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของชาวบ้านน้ำเลบเมืองวิละบุรีแขวงสรนครเขตแห่งนี้เนาะเป็นอีกหนึ่งชนบทที่วานามาที่ตามรับสมสัมผัสกับวิถีความเป็นดั้งเดิมของคนชาวบ้าน เกินหลังนี้ยังคงมุ่งโดยไม่เป็นซึ่งรักษาความเป็นดังเดิมไว้ที่จะเริ่มหาเบิ้งได้ยากแล้วในสมัยนี้ทุกคนเลยหมู่บ้านมีไฟฟ้าใส่เลยมีสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็โอเคอยูอ่พอได้ใช้โอ้สบายดีเด้เอเราอายังกระยังเนาะโน่หนึงแสดงนี่ตัวใหญ่ชุดอยูโดม,มา ห้าทิพนหกทิพนเนาะตามเองโดยใส่เองแน่ขายแน่เนาะโดยโดยโดยปีนี้เป็น้อยคุณปีนี้เป็นร้อยแล้วขายนะโอ้ขายเชิดนี้เด็กโตเฮานี่โดยปูพญาตอุ้งในรีบเลยโอ้แข้งขารีบเนาะโดยคางรีบคางบรีบขันแบบนี้เา บระเทศเชกนละเบริกาโดยเป็นในประเทศเชกและเบลิกาเนาะคือสมัยตะเกาห่์เนาะลูกชายคอยเขื่อนอยู่ในช้างเหยียบเนี่ยโดยอ่าช้างเหยียบมันมันคอยมาช้างเหยียบมันว่าวความแม่นพอเห่ามันหนุ่มขำเปลี่ยวมันโอ้ช้างเหยียบเราบ่ตายเฉยเนาะตายตายบ่ตายแต่ป่าคุณโอ้ตายแต่ป่าปีเดยจักปีแล้วช้างเหยียบโอ้สิบปลายปีก่อนสิบปลายปีแล้ว โอ้บ้านเท่ามันชนเผ่าชนเท่าบอลูมัดบ่อพอได้เลยโอ้ดอยดอยดอยเอาแล้วรถอีกแตกแตกแตกเยี่ยมสปีดเลยโอ้เกียร์สามเลยมาเดี๋ยวตัดไม่พุ่ง จุดนี้มีน้ำ้างบอ่อบรดานที่ทางโครงการผักลัดคันเทิงเพิ่นมาเห็ดไว้ให้ชาวบ้านได้ใช้สูบน้ำจากพื้นบาดานขึ้นมาใช้โอ้เพื่นคั่วโอ้หบู่บานนี่ยก็ยังมุ่งเป็นมุ่งให้เป็นหลายหลังอยู่ด้ยสุ่งลาวังเดือมสุ่งเอกลักษณ์ของความตะเกาตะกี้ พูดตกแห้งบ่เศร้านี่ฝนตกแห้งบ่อยู่พี่แห้งเนาะโอ้สบายดีเด้อโดยอ่าตัวฝนโควยังมุ้งเป็นเนาะเย็นเลยมุ้งเป็นเย็นด้วยโอ้ยสังกะสีฮ้อนมุ้งสังกะสีฮ้อนได้อากาศฮ้อนมุ้งเป็นละเย็นด้วยเขาให้งามเขาส่วนงามอยู่บ่ปีนี้ หน้ากระเฮ็ดบ่ะหน้าใบสามตาซือหน้าสามตาโดยโอ้ดินกว้างแถนนี้เนาะเพียงเนาะส่วนลายเรียงงวัวเลี้ยงควายาง,ง่ายมันทุกเพียงมีตลอดน้ำเนาะสบายใส่ชุกซลาไปชื่อใช่เฮ้ยขันปเป็นเจมเป็นใครอ่ะอย่าง ดงยางโอ้ไกด์บอป้านจักรลักไปเนี่ยพอดงยางไกด์ใกล้ๆนี่เนาะโดยโอ้เป็ดจีเป็นไข่ไปสุกชลาดงยางยังมีบ่ผู้เยาว์ผ<ม>ู้ยังผู้เยาว์ก็มีว่ะมีเนาะปู่มอลาวเนี่ยมอลวงเนี่ยเนยาะปนกันผสมกันคนมอเลืองวดีกันใช้มอลาวปู่คู่กกัน เอ,อนะผสมประสานกันวัดโบมีวัดเนะาะบ้านเฮาโดยพายะทำบุญกันไปพุทธแล้วเนาะตรงย่างตรงย่างพุทธแล้วนามบลูตรงย่างนามบลูาลพาทุกคนเลาะเบืง้งบรรยากาศวิถีชีวิตภายในหมู่บ้านองเฮียนนี้ขันองเฮียนห้องหม้อไปเฮียนใช่ปะ ตัวบักตัวบักไง่หมูพันโอ้อากาศด,ดีโอ้เขียวกร๊บด,ดูเขาเลยมันได้เับฝุ่น หองน้ำองหยางเลยแต่นี้โอ้พัฒนากว่าแถวเขกคีดเจเดดลาวเวียดเด็ก <c oughs> น้อยลินนาบาลล้าหลาเซลเซียลปิตามุนเอ <c oughs> ่าเท่าบรรยากาศเนาะภากลีัตกต้นมะพร้าวสูงสูงกับหมู่บ้านเพ <c oughs> ื่อนลังนั้นก็นยังคงมุง่งโดยไม้แป้นนะซึ่งหักษาความเป็นดั้งเดิมไว้ได้ดี คือเกาทุกคนเลยแต่ว่าโดกแลวโอ้เสียดายเนาะอีบดลอีบดนนี่กระสีบดีเหตไในหลังคาแบบนี้ทุกคนเลยกระสีมีสังกะสีเข้ามาเปลี่ยนแทนละมันเริ่มโดกเลยม่อยู่เมืองเราก็เริ่มน้อยลงเลยเราเข้าของคนคลาสิกขนาดสมวหญิงมานนี้ใครโดนสารเองเป็นเนาะ จะสารโบเป็ดแล้วมีแต่ซื oh. then, ้อจะเสียเงินอออันนี้ก็ซ you know ื Michael, ้อหรือหซื hmm. ้อแต่ได sure, um, right. oh, no. ้บันใครเนี่ยซื้อแหละได้มีใครเอาชามในกับชามชิปชามานชามชิปเลยบอสใช่คกับซื้อมืดสวิงนี่ประมาณเท่าไรมันชามชิปจี้ิปชามชิปชี้ิปอืมออกนาะแห้งนาะ อยู่บอ่อนี้มีอีกหนึ่งจุดน้ำสร้างบาดาลบอ่อบาดาลผลักหลับคันเทิง่นมาเฮ็ดให้มาเจาะให้โอ้หมู่บ้านนี้มีหลายบอ่อเด,ด้สบายสาบานใสโอ้อจ้สูงคักเลยอ้วอ้อยู่ไดอย่างใ่ได้อยู่ <Okay. S 2> บรรยากาศคักอะไราฮเดรมูบานเป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าบัลู ก็ทางนี้ก็ al, compass, ค wow> 30, lasse, ักเลยบรรยากาศทางนี eh ้โอ no so ok ้คนมีเด han ินหน้าบ้านมีกว้างหญ้าเขียวกุุบเยู่บงงวควายสนุกกินหญ้าเนี่ยทุกนึงเท่าไรสำหรับนันสามสิบฟันกีบเนาะอ๋อเต็มเลยเนาะพอดีเต็มกนเห็ดบอลหั่ไข่ของไก่สำหรับไก่ขึ้นมาไข่ใส่โอ้โหพวกนั้นพวกบนขังเนี่ย วิวบรรยากาศภายในหมูบ่บ้านทางนี้ก็คักเลยนะโอ้วิวงามขนาดต้นมะพร้าวนี่สูงคักเผื่อหลังนี้กัยังมุ้งเปรนคักอะไรคลาสสิกขนาดเลยเร็ว <Yeah. S 2> yeah. สปีดไปสปีดเลยว่า <c oughs> เผื่อหลังนี้ยังมุกแปนเช่นเดียวกันคลาสสิกขนาดเลยทุกคนเลยหลังนั้นก็นมุ้งพาก <c oughs> <c oughs> เบาคิดพาละ่นอัขนมให้ผู้สาวน้อยบ,บัรยากาศวิธีชีวิตเบืองนี้โอ้โหขักอะไรวิวทำเลมุบานตรงนญ้เขียวกุ๊บอยู่คึมอยู่ได้คืบฝนคืบฝนจิตกนี่แหละแต่วันนี้มันสองรอบแล้วได้ตกได้น่า,นาต้อนี่ ขออนุญาตบานหลังในเฮือนหลังในทั้ทงหน้านี่ถือว่ามุ่งเหมือนเป็นได้มุ่งไมปเป็นโลก่ใกล้โอ้สารโล่ใกล้เนาะโดยสาญคายไปเลยใส่เองใส่ใส่เองเลยมายังพุ่งมาได้ไหมพุ่งเนาะใช่ออดอสานเ,เป็นบเบนก็ข้าอยู่บ้านนอกกว่าหน้านี่ขัดสาญเอบอเป็นีจ่จักรจีซื้อน้ำไผ่เนาะ สิดมูเนาะ,ะนบางบ้านก็บ,บ่า,านยางไก่บางบ้านก็บ,บ่า,านโรคไก่บางบ้านก็บ่านตุ้มไก่ไม่พุ่งพักสีคลัดขนาด หาบน้ำเยอะมาดิีเข้าบ่อเนี่มาดิสีเข้าบ่อราคาเราเข้าได้พี่้รงไงหลังใหญ่เบลมเทิมเลยสับสีใช้เข้าเนี่ยได้ยุดระลับสิบห้าตนใช่เต็มเนี่ยสิบห้าตนสิบห้าตัน